ก็พอดีเขา ทาบทามมาให้ผมเป็นตัวแทนของอาจารย์กล่าวแสดงความยินดีให้กับนักศึกษานะครับ ก็ อาจารย์ทุกคนก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เห็นนักศึกษาศิษย์ของเราเนี่ย สำเร็จการศึกษาออกมา เราเข้าใจดีนะว่า ท่านเนี่ย มีความยากลำบากเพียงใดนะในการที่จะ ทำงานวิจัยจนกระทั่งว่า สอบวิทยานิพนธ์ผ่านและสำเร็จการศึกษามาได้เนี่ย ก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความภูมิใจอย่างมากนะครับนะ ก่อนจะ คือก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะให้ ข้อคิดบางประการนะครับสักเจ็ดประการนะครับที่จะเป็นเคล็ดลับนำไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานของท่านนะครับ ข้อคิด หรือพรอันแรกนะครับก็คือว่า ขอให้ทุกท่านเนี่ย เวลาออกไปทำงานเนี่ย ทำงานด้วยใจนะครับทำงานด้วยใจทำงานด้วยความรัก และก็ความเบิกบานนะทำงานด้วยใจเพราะถ้าคุณทำงานด้วยใจคุณภาพจะออกมาดี ดีกว่าปกตินะ แล้วก็ อันที่สองเวลาทำงานกับผู้อื่นเนี่ยนะ ขอให้เคารพ และให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอนะครับ พวกเราเรียนมาทางด้านสิ่งแวดล้อมพวกเราคงทราบกันดีว่า <coughs> เรา นะ เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าสิ่งแวดสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยไม่สามารถอยู่เพียงลำพังได้นะ ในระบบนิเวศนั้น สิ่งต่างๆเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยกัน เราก็เช่นกันเราต้องพึ่งพาอาศัย เพื่อนร่วมงานนะครับ ที่จะทำงานให้สำเร็จเพราะฉะนั้น เราควรจะให้เกียรติ และก็ เคารพ ในความเห็นของเขารับมาพิจารณานะครับ นะแล้วเราจะได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งแรงสนับสนุนมาช่วยเหลือเรานะครับ เคล็ดลับอันที่สามนะครับ ก็คือเรื่องของวินัยนะครับ ขอให้เราเนี่ยมีวินัย กับตัวเองนะครับเพราะว่าการมีวินัยเนี่ยสำคัญ นะครับ ถ้าเราวางแผนไว้อย่างดีแล้วก็ไม่ได้ทำตามวินัย มันก็จะโอกาสที่จะสำเร็จมันก็จะยากนะครับเพราะฉะนั้นพยายามรักษาวินัยของตัวเองไว้ นะ อันที่สี่ เราต้องมีความกล้า นะกล้าคิดกล้าฝัน นะเมื่อกล้าคิดกล้าฝันก็ต้องกล้าทำกล้าไปให้ถึง นะครับ นะตั้งเป้าหมายให้สูง นะ แล้วก็กล้าคิดกล้าทำไปให้สูงตรงตรงนี้ก็สำคัญนะครับ อ่าเพราะว่าคนที่จะประสบความสำเร็จแสดงว่าเขาต้องกล้ากล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำไปให้ถึง นะ ประการต่อไป น่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การเป็นผู้ให้ นะครับ เราจะต้องพยายามเป็นผู้ให้ ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งเราให้ออกไปมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้รับกลับมามากเป็นทวีคูณ นะครับเพราะฉะนั้น ให้พยายามให้ให้ให้ทุกอย่างนะให้ความช่วยเหลือให้เกียรตินะให้ความเคารพ ต่างๆเนี่ยนะและสุดท้ายเนี่ยสิ่งดีๆจะกลับมาหาเรา นะครับ แล้วก็ อันถัดไปก็น่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การดูแลตัวเองนะครับ คุณอาจจะ ทำงาน นะเพื่อไปสู่ฝั่งฝันของคุณไปสู่ความสำเร็จของคุณแต่อย่าลืมดูแลตัวเอง นะครับและดูแลครอบครัวของคุณด้วย นะอย่าบ้างานจนเกินไปนะครับวันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะต้องคิดว่า ไม่มีใครที่จะสำคัญเท่ากับตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวของคุณนะ นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่อยากจะฝากไว้ให้กับบัณฑิตของเราทุกคน เพื่อที่จะนำไปใช้นะบัณฑิตของเราทุกคนเนี่ย ก็คือเป็น เป็นผู้ที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของคณะเป็นผู้ที่จะนำชื่อเสียงนะมาสู่คณะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบัณฑิตทุกท่านเนี่ย จะ สร้างผลงานและคุณความดีนะที่นำชื่อเสียงมาสู่คณะ ขอบคุณครับ